สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่ 13 เมษายนที่อำเภอนาแกของเรานะครับเทศบาลตำบลนาแกได้จัดงานสงกรานต์ 13 เมษายนมหาสงกรานต์นะครับ จัด มีให้มีการ ทำบุญตักบาตรในภาคเช้า และก็ภาคบ่ายก็มีการแสดงวงดนตรีนะครับ แล้วก็มี ประชาชนมาร่วมงานกันมากมายนะครับทั้งลูกเล็กเด็กแดงนะครับ มีการมาเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนานนะครับมหาสงกรานต์ปีใหม่ของเราปีนี้นะว่าสนุกสนานมากครับ
ได้เวลา
โดยเน้นข้อสุดท้ายนี้นะครับก็ขอ อวยพรให้พี่น้องประชาชนนะฮะชาวอำเภอนาแกทุกหมู่เหล่านะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ณจุดนี้ที่ไม่ได้มาที่อยู่บ้านนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับพบแต่สิ่งที่ดีงามๆนะครับนะปรารถนาสิ่งใดก็ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยตลอดไปครับณบัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานประเพณีวันสงกรานต์เทศบาลตำบลนาแกประจำปี 2558 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ ครับก็
ครับขณะนี้ท่านนายอำเภอก็ครวญเพลงนะครับ
จุดแดดฝน
มีการเปิด
แรกเที่ยวตะการไปคุยเสร็จจากงานเป็นยาอ่อนตามคณา รุ่งแจ้งพอทุ่มบูตื่นเช้าตรู่รีบออกมาลุยมดไทยมดนาโลกน้ำปลาก็น้ำลง อีสานบ้านของเราอาชีพเก่าแต่น้ำล้นเอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ด
อะไรบ่ได้เครับเป็นเพลงอีสานบ้านเฮาครับ
นวลเอ้ยนวลเสียงคนร้องอกอกเอาน้ำเนา ผักเองกากระเดา กากระโดและผักกินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน คนแรงแห่งแผ่นดินห้วยลุงน้องให้เยือนหายมาเด้อมาเด้อมามาเด้ออย่า ใจ รักวัน เอาเท้าไหลเอาเมืองบน แทนของเสียงตุงตุงลงตุงเล่นแต่เล่นตึง เสียงแทนของเสียงซออ่อนแล้วอ่อนนี้แล้วอ่อนมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของ เรา
ข้าวจีแล้วก็ขนมจีนนะครับแต่ละซุปเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้สิ่งไหนที่จะ ให้คณะกรรมการประกวด ดูในการให้คะแนนก็เตรียมไว้เลยนะครับ
ในโลกความมืดอันลึกลับ ผมสดับรับไรแห่งสำเนียง มองหามองเห็นก็เป็นเพียง ในความฝันนับดังลมตัวจองพอตื่นมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ใหญ่น่านครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ อ๋อข้าวจี่ลอยฟ้าใหญ่ด้วยเนาะ อ๋อ very big เลยนะข้าวจี่ลอยฟ้าวิธีการทำอย่างไรครับ วิธีการทำอย่างไรนี่ ครับเอาพวกเรา เอายกขึ้นดูมันลอยฟ้ายังไงครับอ๋อนี่นะครับคือข้าวจี่ลอยฟ้านะครับอ๋อ เอาลงมา เอาลงมาครับนี่ครับมันลอยฟ้าได้ เวลากินก็มากัดกินลอยฟ้าหรือเปล่านี่ <laughs> ฮะ อ๋อนี่ครับนี่แหละครับอันนี้ก็คือคุ้มกกแคนนะครับข้าวจี่ลอยฟ้านะครับในงาน สงกรานต์นะครับบุญข้าวจี่ประเพณีสงกรานต์ นะครับบุญข้าวจี่ อนุรักษ์วัฒนธรรม สืบสาน ประเพณีสงกรานต์นะครับนี่ก็คือข้าวจี่ใหญ่ครับ เอายกมือด้วยยกมือด้วยเอาเฮ้ สุดยอดนะครับท่านผู้ใหญ่น่านนะครับนี่ก็ได้ทำข้าวจี่ลอยฟ้าเป็นตัวอย่างนะครับ ครับผม ครับนี่คือข้าวจี่ลอยฟ้านะครับเป็นข้าวจี่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในงานคราวนี้นะครับตัดโดยท่านนายอำเภอนะครับตัดข้าวจี่นะครับเค้กข้าวจี่ครับ <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด ชุมชนไหน ชุมชนกกแคนนะครับโอ้ข้าวจี่ลอยฟ้าใหญ่มากนะครับ
ข้าวจี่ ปีหน้าจะใหญ่กว่านี้
ปีหน้าจะใหญ่กว่านี้ <laughs> โอ้กำลังชิมกันอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ
ผู้ใหญ่น่านว่าปีหน้าจะใหญ่ ชิมไปหน่อยครับชิมไปหน่อยครับชิมไปหน่อยครับ ชิมให้กำลังใจหน่อยครับ ปีหน้าผู้ใหญ่น่านจะทำใหญ่กว่านี้ข้าวจีนะ บอกผู้ใหญ่น่านบอกว่าปีนี้เท่านี้ก่อนปีหน้าสองเท่าใหญ่กว่านี้
อ้าวท่านผู้ใหญ่น่านครับเป็นยังไงครับข้าวจี่ใหญ่นี่
โอ้เป็นไฮไลท์ของชุมชนกกแคนและ
ครับผม วิธีการนี่ทำอย่างไรทำไมใหญ่เหลือเกิน
โอ้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของ
ครับ
เทศบาลเรา
อ๋อสุดยอดเลยเนาะทำเป็นประวัติการอร่อยด้วยนี่ หมดไข่ไปกี่ฟองครับ หมดไข่กี่ฟอง99 ฟอง <laughs> สุดยอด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 อ้าวยกนิ้วให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อยกดไลค์ให้หน่อยโอ้สุดยอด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 เลยข้าวจี่ใหญ่ครับ ครับขณะนี้ประชาชนก็กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับ ไอ้ที่มองไปนี้ก็เป็นอุโมงค์น้ำครับอุโมงค์น้ำลอดเข้าไปก็จะมี น้ำฉีดออกมานะครับ มีความเย็นฉ่ำมาก
หักแพงเบิ่งแย่งกันนะครับสามัคคีคือพลัง
อ้าวสวัสดีครับ ครับนี่ก็คืออุโมงค์น้ำนะครับอุโมงค์น้ำ
สวัสดีครับ
ลอดอุโมงค์น้ำมากันชุ่มฉ่ำ
ครับเข้าแถวนะครับภายใน
ค่ะและดิฉันนางสาววราพร นันทพรผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ชอบนโยบายและแผนค่ะ
ครับเราทั้ง3คนนะ
สวัสดีครับก็ขอนำมาสู่ นางสงกรานต์นะครับ ของชุมชนนาแกพลุงราชกิจเจริญชื่ออะไรครับ ก็จะขึ้นประกวดบนเวทีเนาะ ขอให้ได้ที่หนึ่งเด้อ โชคดีครับโชคดีครับ สวัสดีครับก็นำมาสู่เทพีสงกรานต์นะครับของชุมชนโพนแดงนะครับสวยงามมากนะครับเบอร์8นะครับ สวัสดีครับขอนำมาสู่ชุมชนทุ่งสว่างนะครับเทพีของเรานะครับ เบอร์9นะครับก็จะขึ้นประกวดนางเทพีสงกรานต์ของเรานะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ บ๊ายบายด้วย ครับขอนำเข้ามาสู่ชุมชนตลาดสดนะครับขณะนี้ท่านนายอำเภอก็กำลังมาเยี่ยมชมนะครับและก็มาพบกับเทพีสาวสวยของเรานะครับคือเบอร์7นะครับ ปีมะเมนะฮะนี่สวยงามมากนะครับ ชื่ออะไรเนาะ ครับขอให้โชคดีได้เป็นเทพีสงกรานต์นะครับ ครับ ครับขณะนี้ท่านนายอำเภอก็กำลังชมเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งเป็นการปลูกข้าวนะครับมีการปลูกข้าวด้วยนะครับ ฟาดข้าวด้วยนะครับ <laughs> นี่แหละครับนี่เป็นวิถีชีวิตชุมชนจริงๆครับผม ครับครับขอนำมาสู่ชุมชนหมู่ที่5บ้านซ่งนะครับซึ่งปีนี้เทพีของเราก็คือน้องสุทธิดานะครับหรือน้องโฟสนะครับสวยงามมากนะครับ ขณะนี้ท่านนายอำเภอนาแกพร้อมด้วยท่านนายกวิทยาแสงสุวรรณและคณะนะครับก็ได้มาเยี่ยม ชมนะครับของชุมชน ตลาดสดนะครับซึ่งมีเทพีที่สวยงามนะครับทุกท่านก็เป็นคณะกรรมการในคราวครั้งนี้นะครับ นับว่างานสงกรานต์คราวนี้ดีมากเลยนะครับสุดยอดเยี่ยมเลยครับผม
เดี๋ยว ท่านอำเภอไปเวียดนามจะเอาไปด้วยเอาตากล้องไปด้วย
โอเค นี่คือชุมชนศาลหลักเมืองนะครับเบอร์4ครับเบอร์4นี่สวยงามมากนะครับศาลชุมชนศาลหลักเมืองนะครับ ขอให้โชคดีนะครับได้ที่หนึ่งกันแล้วกัน <laughs> เชิญครับ <laughs> ครับก็ขอนำมาสู่เทพีสงกรานต์ชุมชนพลสว่างนะครับปีนี้สวยงามมากนะครับได้เบอร์5นะครับชื่ออะไรเนาะ ขอให้โชคดีนะครับ ขอนำมาสู่ชุมชนพลสว่างนะครับก็ให้การต้อนรับคณะกรรมการเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ขณะนี้ท่านนายกครับรู้สึกเป็นยังไงครับงานสงกรานต์ปีนี้ครับ
ได้รับความร่วมมือจาก
ครับ
มากมายเลยครับ
ครับผม
สุดความสามารถเลย
ครับผมนี่ก็เป็นการแสดงสดเลยเนาะ
นี่ครับผม
ครับ
นี่เป็นเลี้ยงพี่หมอครับ แบบโบราณเรา
เป็น ครับขอเชิญท่านชมผีหมอนะครับนี่ผีหมอ มีการฟ้อนผีหมอตามขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมครับ ท่านพ่อเมืองของเราท่านนายอำเภอของเราก็ร่วมฟ้อนสนุกสนานด้วยครับ ท่านสาน้ำเนี่ยที่ท่าวิดีโอครับนี่ก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ กระโซ่เข้านานะครับกระโซ่เอาน้ำเข้านานะครับเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านของเราตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสวนเศรษฐกิจนะครับ วิทย์น้ำเข้านา <laughs> ครับ โอเคครับสุดยอดสุดยอดยกนิ้วให้ครับ โอ้สุดยอดสุดยอด สนุกสนานสนุกสนาน สนุกสนาน ฟ้อนข้าวจี่ครับ <laughs> ครับนี่แหละขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะครับ คุณประเพณี ถนนข้าวจี่ของเรา สวัสดีครับก็ขอนำเข้ามาสู่ชุมชนกกแคนนะครับขณะนี้ก็กำลังทำพิธีสู่ขวัญบายศรีนะครับ นี่ก็เป็นการตบพระทายนะครับหรือว่าตบกองทรายนั่นเองก่อเจดีย์ทรายนะครับ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุมชนอย่างกองแคน ครับนี่ก็นำมาสู่เทพีกกแคนของเรานะครับ สวยงามมาก ชื่ออะไรครับ
นางสาวเยาวรัตน์แก้วประโชติค่ะ
ได้หมายเลข
11
ครับสวยงามมากขอให้โชคดีนะครับ นี่ก็ท่านอันนี้ก็กองเชียร์นะครับอยู่ข้างล่างเนี่ย <laughs> กองเชียร์ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งกันแล้วกันนะครับ สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ประทับใจนะครับในหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับยังมีเทพีสาวสวยมายืนโชว์เราด้วยนะครับนี่คือชุมชนอะไรครับ
ชุมชนกกแคนค่ะ
ชุมชนกกแคนนะครับ จัดได้สวยงามมากนะครับ
ค่ะ
สมกับที่เป็นทำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ขอชื่นชมในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอให้เทพีเบอร์ 11 นะครับจัดเลขหนึ่งทั้งสองออกก็ขอให้ได้ที่หนึ่งนะครับ
ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอให้พวกเรา
และวันนี้
ครับ ท่านนายกโอ้อยู่นี่เองท่านนายกครับ
ท่านนายกเชิญค่ะ
เชิญครับท่านนายก มีความรู้สึกยังไงครับที่จัดวิถีชีวิตชุมชนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ได้เห็นความพร้อมเพรียงความสามัคคี
ครับ ครับ
ในการทำงานตั้งแต่การเตรียมงานนะครับ
ครับผม
ผมก็รู้สึกตื้นตันใจมาก
ครับ
ที่
อำเภอนาแกนี่รู้สึกซาบซึ้งนะครับ เรารู้สึกเราไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมครับที่ได้เลือกท่านมาเป็นนายกจริงไหมครับจริงไหมครับ
ค่ะ
ท่านจัดด้วยใจเนี่ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทำใหญ่โตนะครับถึงแม้ว่าไม่มีเงินไม่มีปัญหา <laughs> นี่คือนายกวิทยาของเราครับ โชคดีนะครับ
อีกอย่างหนึ่งนะคะท่านผอ.
ครับ
อีฉันอยากจะนำเสนอค่ะ
ผม
เพราะว่าชุมชนกกแคนนี่นะคะ
ครับ ครับ ครับครับมอบ
เป็นชุมชนแห่งวิถีธรรมเป็นชุมชนแห่งวัฒนธรรมและเป็นชุมชนแห่งเศรษฐกิจ
ครับ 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 ครับผมครับ
เราทำการค้าเราทำวิถีชีวิตเราอยู่อย่างพี่อย่างน้องเราอยู่อย่างความรักความสามัคคี
ครับ ครับ ครับด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ค่ะแล้วอีกอย่าง
อันนี้ก็ขอมอบกล้วยให้ท่านนายก
ค่ะ
มอบกล้วยและมอบข้าวต้ม
ค่ะ
และก็มอบเต่าด้วยนะครับมอบเต่าด้วยนะครับสวัสดีครับเต่าตัวนี้
ใหญ่ ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านนายกนะคะ
ครับ ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมนะครับขอความสุขสวัสดีแด่ท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอขอบคุณเทศบาลนาแกนะครับที่ได้จัดงานประเพณีสงกรานต์สืบสานวัฒนธรรม ปีนี้อย่างยิ่งใหญ่นะครับพบกันใหม่ปีหน้าครับบ๊ายบาย
โอเคค่ะ
ปิดหรือยัง
นายก
มานะ
ตาม
สงสัยสิได้ที่หนึ่ง
เห็นหมดไหมครับเห็นหมดไหมครับ
ภาพนิ่งบ่ค่ะนี่นะ
เดี๋ยวขอโทษหมดไปแล้ว อ๋อ
สวยอย่างสง่างามและ จะต้องงดงามครับความสามารถพิเศษในการแสดงใน กรณีเข้ารอบครับร้อยความสามารถพิเศษสามารถร้อยพวงมาลัยดอกไม้สดฟ้อนลำเต้น cover เชียร์ลีดเดอร์ แกะสลักผลไม้ครับชุมชนประชาสุขสันต์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะสำหรับผู้ประ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 นางสาวพลอยไพลินจันโสมหรือชื่อเล่นน้องใบเฟิร์น เกิดวันที่ 30 สิงหาคม 2540 อายุ 17 ปี สัดส่วน 34 24 36 ส่วนสูง 170 เซนติเมตร น้ำหนัก 45 กิโลกรัม ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยา ความฝันในอนาคตอยากเป็นดีไซเนอร์เธอว่าอย่างนั้นนะครับ คติประจำใจฝันให้ไกลไปให้ถึงความสามารถพิเศษครับร้องเพลงชุมชนที่ว่าการอำเภอนาแกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ปีที่ 3 มหาวิทยาลัยนครพนม ความใฝ่ฝันในอนาคตรับราชการ คติประจำใจเป็นคนดีมีคุณธรรม ความสามารถพิเศษที่จะแสดงเมื่อเข้ารอบนะคะรำไทยรำอีสาน ผู้ส่งเข้าประกวดได้แก่ชุมชนศาลหลักเมืองค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 นางสาวชฎาพรเสนาพันธ์หรือชื่อเล่นน้องลิตเติ้ลครับ เกิดวันที่ครับก็คือเปิด open ว่าสาวงามจะมาจากดูด้วยความตั้งอกตั้งใจนะครับดูด้วย
อิ่มใจได้ชมสมฤดีธรรมชาติงามยิ่งมาสิเรานี้สงกรานต์ชีวีที่นคร
ความหนักใจนะครับ ขออนุญาตสาวงามทุกท่านและ ท่าน ผู้ชมนะครับท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านก็คง
พนม
สดชื่นดวงไม้ชมดอกไม้บานตระการตารุ่งอรุณริมโขงชมของชื่นเย็นอุราสุขสมวิญญาเมื่อมาสัญจรนครพนม